ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะดิบหยิบ ซี ซี จากแบรนด์ Cathy Doll มาลองหรือว่ามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็น Cathy Doll ซี ซี Cream Speed Cover เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนั่นเองนะคะ สีที่ดิบได้มาเป็นสี Medium Beige นะคะเพื่อนๆ ครีมด้านหน้าก็จะมี Hyaluronic คูณแปดเลยอะทุกคนคือแบบมันจึ้งมากจริงๆนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวมาลองใช้ไปพร้อมๆกันว่าสีเบอร์ศูนย์สองเนี่ยจะรอดกับผิวดิบตอนนี้หรือเปล่า คือตอนนี้ผิวคล้ำขึ้นด้วยนะคะ หวังว่ามันจะใช้ได้ เพราะว่าในช่วงผิวคล้ำดิบคิดว่าเบอร์สามน่าจะรอด แต่เนี่ยเบอร์สองมันน่าจะแบบสว่างไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ในสมัยมัธยมตอนเด็กๆนี่ก็คือแบบใช้บ่อยมากแบบซองอะนะคะ ก็แบบซองก็มีขายในเซเว่นนะทุกคน นี่จะเป็นตัวหลอดเขานะคะก็คือขนาดอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะจ๊ะ พกพาสะดวกเลยทุกคน น้ำหนักไม่ได้มาก ลุ้นนะเนี่ย เอาดีๆ นี่นะคะเนื้อครีม แอบลุ้นแอบลุ้น มันบางเบามากอะ่ะ ก็เดี๋ยวมาทาลงบนหน้าเลยนะ ชอบในความติดเหลืองของเขาอะ่ะ ดิบก็เลยมีความใช้ได้ทั้งสีเบอร์สองแล้วก็เบอร์สามนะคะ สีมันค่อนข้างแบบเข้ากับคนเอเชีย คนไทยอย่างเราได้ดี แต่ถ้ามีสีที่เข้มกว่านี้อีก หมายถึงอะนะ มันก็คงจะดีกับคนที่แบบผิวเข้มมากๆเหมือนกันนะคะ อุ๊ย ปกติดิไม่ใช้มือเนี่ย ทำไมวันนี้รู้สึกใช้มือ อยากใช้มือ เพราะว่ามันเกลี่ยง่ายหรือเปล่า หรือยังไง แต่ก็เหมือนเดิมแหละ มันใช้ได้ไม่นานหรอก <laughs> ต่อด้วยพับ cushion นะคะ แต่ว่าถ้าใช้พับ cushion อ่ะ มันจะให้เนื้อที่แบบบางลงนะทุกคน ใช้มือจะได้ความปกปิดมากกว่านะจ๊ะแต่ก็คือผิวสวยอะ feeling แบบครีมกันแดด tone up อะไรเงี้ย เพราะว่าเนื้อ ซี ซี อ่ะ ขึ้นชื่อว่า ซี ซี ก็คือมันจะไม่ได้แน่นอะไรมากมายอยู่แล้วนะคะ แต่มันก็ปกปิด จะพูดว่าไงดี <laughs> คือเนื้อมันเหมือนจะบางเบากว่า ให้ความแบบลื่นกว่าอะไรเงี้ย เบลอรูขุมขน แต่ว่าไม่ได้หนาขนาดนั้น แต่ให้การปกปิดที่ดี อืมต้องพูดอย่างนี้สิ <laughs> ดีใจนะที่เขาทำมาเป็นแบบเฉดสีอะเพราะว่าแต่ก่อนอะตอนที่เราแบบเด็กๆอะเรียนหนังสืออะสมัยนั้นคือคนอะชอบผิวขาว แต่งหน้ากันขาวๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนกับมีสีที่แบบขาวๆ นี่คือแค่หนึ่งชั้นหนึ่ง layer แบบน้อยๆจริงๆ แล้วลงกับพับ cushion นะคะ จะให้ผิวค่ะดิบประมาณนี้ ซึ่งแต่งหน้าไปต่อได้เลยง่ายมาก สะดวกมากนะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่แบบว่าไม่ได้อยากได้หน้าหนักหนาอะไรอย่างนั้นนะคือดีเลยอะตัวเนี้ยเพราะว่าหาซื้อง่ายราคาเข้าถึงง่าย แล้วก็มี เอส พี เอฟ ถึง ห้าสิบ พี เอ สี่บวกก็คือกันแดดไปในตัวลงเอาอยู่อะจริงๆ ก็อย่าลืมลงคอกันด้วยนะคะ เวลาลงนะก็ขออนุญาตไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันอีกรอบค่ะ กลับมาแล้วค่ะทุกคนหลังจากไปแต่งหน้ามาก็เดี๋ยวมาซูมดูผิวกันใกล้ๆนิดนึงนะคะ ซึ่งดิบไม่ได้ contour ไม่ได้คอนซีลเลอร์เพิ่ม นี่คือผิวที่ลงจาก Cathy Doll ซี ซีครีมหลอดม่วงสี number ศูนย์สอง นะคะ Medium Beige นั่นเอง จะเห็นว่าพวกรอยดำเนี่ยจะมีความจางลง แต่ไม่ได้ปกปิดทั้งหมด เพราะดิบลงน้อยมากๆด้วยนะคะ แล้วก็ใช้พัฟ cushion ในการลงเนาะอืมก็จะได้ผิวประมาณนี้ แต่ว่าใครที่ต้องการการปกปิดมากกว่านี้สามารถบิวเพิ่มได้นะคะ ซึ่งการปกปิดของเขาเนี่ยคือปกปิดได้แน่นจริงๆนะคะ เต็ม ห้า ก็คือ ห้า ได้ ห้า เลยนะสำหรับถ้าเปรียบเทียบกับตัว ซี ซี สีเขียวแล้วก็ ซี ซี สีชมพูนะคะ ตัวนี้ปกปิดได้มากที่สุดค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ซี ซี ตัวสีม่วงนี้นะคะ เหมาะกับสภาพผิวแบบดิบด้วยทุกคนก็คือเป็นคนที่ผิวแห้งนั่นเองนะคะ หรือว่าคนที่มีริ้วรอยแล้วก็จุดด่างดำค่ะ ก็เลยเลือกตัวสีม่วงนี้มานั่นเองนะจ๊ะ เลือกได้เหมาะกับผิวตัวเองแล้วก็เข้ากับผิวตัวเอง ซึ่งสามารถใช้ได้ตอนนี้ผิวเข้มขึ้นก็สามารถใช้ได้ ไม่ได้ดูลอยดูวอกเกินไปนะคะทั้งๆที่ดิบยังไม่ได้ contour เพิ่มด้วยนะ จริงๆถ้าดิบ contour อะไรแบบเนี้ยกรอบหน้าหรือว่าเอ่อพวกกรามสันดั้งต่างๆ ก็น่าจะทำให้ผิวดูกลืนแล้วก็เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะ ใครชอบคลิปรีวิวหรือว่ามีตัวไหนที่น่ารีวิวก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ คลิปนี้ดิบขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ